สำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลงเป็นคานบนนะคะ รับน้ำหนักได้ 5 ตันค่ะ ความกว้างระหว่างเสาอยู่ที่ 2.9 เมตรนะคะ เสาสูง 3.8 เมตรเลย แล้วก็ลงเป็นแท่นอัดนะคะ ตัวนี้แท่นอัด 30 ตันนะคะ มีโยกหนักโยกเบานะคะ แล้วก็มีเก วัดให้ด้วยค่ะนี่เลย มาพร้อมกับชุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวแท่นยกเกียร์ทำเกียร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คแบบนี้เลยนะคะ ครบครบ ชุดร้านยางค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกลงเป็นเครื่องถอดนะคะ ล็อกลมพร้อมแขนกดนะคะ จับขอบได้ตั้งแต่ 12 ถึง 24 นิ้วเลยนะคะ นี่เลย มีแขนช่วยช่วยทุ่นแรงนะคะ ประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ เครื่องถ่วงล้อนี่เลยขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้มีฝาครอบนะคะ เอาฝาครอบลงเครื่องทำงานอัตโนมัตินะคะ ค่าถ่วงแม่นยำค่ะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ 65 กิโลเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถาม เพิ่มเติมที่บริษัท POSHTOOL THAILAND ได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศติดตั้งสอนการใช้งานให้ฟรี สินค้ารับประกันให้ 1 ปีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ